เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไง
ทำไมวงนี้เขาแปลกๆ
ทำไมฮะ
เอางูเห่าไปเลี้ยงบนเวทีทำไม
ไม่ใช่งูเห่า
เสียงอะไรครับพ่อพ่อพ่อ
กูหอบค่ะ
โห
หอบ
ปีนี้เพิ่งสี่สิบแปดทำไมหอบไวจังวะ
โอ้ยอยาก
ฮะ
สามสิบสี่
สามสิบสี่เหรอ
แต่พอดีหน้าเหมือนยี่สิบสี่ไง
ใครโทรบอกอะ
กูโทรบอกตัวเองเป็นคนชอบคุยกับตัวเอง
เหมือนไหมพี่หนิงเหมือนสามสี่นะ โอ้ยน้องบอกดูไม่ถึง
ไม่ถึงสามสี่นะลูก
เหมือนสามสามครึ่ง
คนไหนก็จะลงไปหยิกขาสักทีนะ
วันนี้เราไม่ได้มาแค่สองคนนะ
ใครครับ
เรามีน้องชายมาด้วยคนหนึ่ง
อ๋อมีมาอีกคนนึง
บอกวันนี้งานทีมทีมงานพี่แบงค์บางอาจารย์เอาน้องชายมาฝากกันด้วย
อ่า อ๋อในป้ายขึ้นไว้สามคน
อ่ะฮะบินมาจากอุบลราชธานี
โอ้ยบ่าวอุบล
ไปลงเครื่องอยู่ที่เชียงใหม่
ไปเชียงใหม่อ๋ออีสานไปลงเชียงใหม่เหนือ
แล้วก็ติดต่อมอแป๊บนึง
อ่ะ
แล้วก็บินกลับมาที่นครศรีธรรมราช
กลับมาใต้นครศรีธรรมราช
แล้วก็มาต่อต่อตุ๊กตุ๊กขึ้นมากรุงเทพ
อุ้ยทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามคำนึง
ฮะ
ทำไมมันไม่บินตั้งแต่ทีแรกอุบลมาสุวรรณภูมิเลยวะ
พ่อมารวยบินเล่นๆพ่อมีเครื่องบินส่วนตัว
อ๋อ อ๋อพ่อมีเครื่องบินส่วนตัว
อ่า
เหรอ
พ่อทำงานเกี่ยวกับอัญมณี
อ๋อขายขายเพชรพลอย
เฮ้อขาทับทิมกรอบ
อ๋อสรรหาไปเรื่อยเปื่อย
แต่ต้องบอกสักนิดนึงก่อน
ว่าไงฮะ
น้องชายคนนี้
สเปคเจ๊เลย
ภาษาไทยไม่ค่อยได้นะครับ
ภาษาอังกฤษ
ไม่ได้เลย
อ๋อแสดงว่าได้ภาษาญี่ปุ่น
ฮะ ไม่ได้ค่ะญี่ปุ่นไม่ได้
อ่าอีเขมรเขมรเขมร
อ่ะเขมรก็ไม่ได้
สรุปมันพูดได้ไหมมึง
ภาษาคนก็ไม่ได้พูดไม่ได้เลย แต่มันร้องเพลงได้
ประทานโทษ
อ่ะฮะ
เจ๊สงสัย
ทำไมครับ
แล้วมันร้องได้ไหมอะ
อ๋อมันใช้ร้องภาษามือแม่
โอเค
คือ
โอเคโอเค โอเคเจ๊ใหญ่สั่งลุย
แม่บอก แต่วันนี้แม่ใหญ่แม่ใหญ่สั่งเลย
ขอบคุณสั่งแม่ใหญ่ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวเดียว มึงรู้ไหมสั่งแม่ใหญ่คืออะไร
คืออะไร
ตายายที่ตายไปแล้วเฮีย
เอาอีเจ๊ขอโทษ
ให้เกียรติขอโทษแม่ด้วย
ยังอยู่นะ แม่ขอโทษจ้า
เดี๋ยววันนี้นะเป็นคัดการกล่าวคำขอโทษมอบผลงานเพลงเกี่ยวกับแม่ให้แม่แล้วกัน
จ้า มอบให้แม่
จ้า
เพลงอะไร
แม่ห้างมหาเสน่ห์จ้า จับน้องต่อน้อยต่อน้อย แม่จ้า แม่จ้า
ว่าไงลูก
สวัสดีครับ
ปีศาจเจอไม่ห่างกลางเส้นทางหลอดจากนั้นมาอายุเอาไปหนึ่งเป็นสาวสองหน้าตาหน้าทางประเทศแถมมีเสน่ห์เป็นกองที่ของเดิมที่เคยครอบครองมาปล่อยให้น้องมาได้ให้กันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ให้กันใจไปก็แล้วพิมพ์ใจมองไปร่วมกันปืนไปถึงไล่ตามนำไปหาปันพอพันนางแม่ห้างมหาเสน่ห์ตัวสาวสาวเรียนมอแม่ห้างยังเจ้าจะตอนสาวเรียนมอ โอ้น้อ สองเราชอบกันสาวไม่ห่างทำนางทำไม่เออคือนี่แต่งก็ตามมันธรรมดาละเกินแล้วนั่นอย่างนี้เฮ้ยแต่เฮ้ยตอนละพอมาละเกะทางทางไทยห้องไปละบ่บังละนอนไอ้คนซื้อไม่ห่างคนใจ ทำบาปกันขึ้นใจพูดคุย เราสวยมาพูดดังพูดหูเลยน้องได้เย็นถึงเป็นไม่ห่างแต่ก็ได้ห่างคือกันเนาะประสบการณ์ที่ผมมาพอตั้งปีน้องเลยนิยม
นิยมนิยมที่แสนนิยม
อยากแอบลองยากลองอยากจองผู้สั่ง ไม่ห้ามสร้างตะปูคือในร้านสลัดกระตาเรื่องปีที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย
กับเออโอ้สาวแม่ห้างน้ำนี่นะที่ มือตรงปากกาหน้าปีที่มีน้องการพ่อเพื่อจอที่จอที่จอจอจอไม่ที่จอที่จอที่จอจอจอเนอะ ไอ้คุณกันตามสั่งมันปอกหังเฮ้ยสั่งมันปอกหังจังละนอและนองเจ้าว่าที่ รับแม่ห้างแล้ว
แม่จ๋า จ๋า แม่ที่ดีคือแม่ห้างเฮ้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 
อยากแอบลงยากลองอยากลองผู้สั่งสมแม่ห้างเจ้าตะปูเป็นเวลาเตือนนะ ถึงปีละที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย
เออโอ้สาวแม่ห้างน้ำนี่นะ ที่ ที่เออตรงปากกันนักปีที่มีน้องตาพ่อไม่อยู่ชอบที่ชอบที่ชอบชอบชอบไม่อยู่ชอบที่ชอบที่ชอบชอบชอบ ไงคนกันตามสั่งบอกมาเฮ้สั่งมันบอกมาจังละนอและน้องเจ้าว่าที่รับแม่ห้าง
ยกยกเฮ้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  เฮ้ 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 ยาวไปยาวไปในช่วงนี้ที่รักษาวัยรุ่น